Life Radio. Life is worth caring and sharing.
จริงๆต้องเล่าย้อนไปว่า ชีวิตการบวชพระเนี่ย ในสังคมไทยเราอาจจะเข้าใจ ไม่เหมือนกับในอดีต ในปัจจุบันเนี่ยเรารู้สึกว่าพระโกนหัวปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่าโอ้เป็นคนที่
ค่ะ
จะต้องบริสุทธิ์สมบูรณ์ ใช่ไหมแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ยกเว้นลูกศิษย์รุ่นแรกๆของพระพุทธเจ้าที่ท่านมีความพร้อมมากๆบวชแป๊บเดียวก็บรรลุเนี่ยนะแต่ว่าหลังจากนั้นมาเนี่ยการบวชพระก็เป็นพื้นที่ในการฝึกฝนเรียนรู้ซึ่งบางท่านก็บวชมาไม่นานก็สามารถที่จะปฏิบัติธรรมเข้าใจธรรมะลึกซึ้งได้บรรลุธรรมได้
ค่ะ
บางรูปก็ใช้เวลายาวนานเพราะฉะนั้นพระที่อยู่ร่วมกันเนี่ยก็มีทั้งที่เป็นอริยบุคคลก็มีเป็นพระปุถุชนก็มีเป็นพระแม้แต่ยังประพฤติตนไม่เหมาะสมเป็นที่มาของสิกขาบทวินัย เยอะแยะมากมายวินัยพระที่เราเห็นมีหลายๆข้อเนี่ยไม่ได้ว่าอยู่ดีๆพระพุทธเจ้าก็นึกขึ้นมาว่าวันนี้บัญญัติสักข้อ2ข้ออะไรแบบเนี้ยแต่ว่าพระอยู่กันมา เป็นหลายปีนะ จนมีพระที่ บวชมาแล้ว มาประพฤติตัวไม่เหมาะไม่สม นะพระรุ่นแรกๆเนี่ยท่านบวชมาไม่นานท่านก็บรรลุไปก็กลายเป็นพระอริยะกันหมดก็ไม่มีใครทำผิดทำสิ่งไม่ดี แต่พออยู่มานานๆเนี่ยพระทำไม่ดีก็เลยเกิดเป็นปัญหาบ้างว่าไปเกิดก่อเหตุตรงนั้นตรงนี้ญาติโยมเห็นแล้วไม่สบายใจไม่เหมาะไม่สมก็มากราบเรียนพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็เรียกพระภิกษุมาพูดคุยสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างไรถ้าเป็นความผิดความไม่เหมาะท่านก็ตักเตือนแนะนำแล้วท่านก็บัญญัติสิกขาบทขึ้นมาว่าอ้าวต่อไปอย่าทำอย่างนี้อีกนะถ้าทำก็จะให้มีโทษต้องมีการลงโทษอย่างนี้อย่างนั้นก็ว่าไปตรงนี้ก็จะเกิดเป็นสิกขาบทขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้ในบรรดากระบวนการฝึกอย่างนี้ก็แสดงให้เห็นว่าพระที่บวชเข้ามาก็คือบวชมาเพื่อเรียนบวชมาเพื่อฝึก เราอย่าเพิ่งไปคิดว่าโอ้พระบวชมาแล้วจะต้อง เป็นพระ อรหันต์กันทันทีทันใดที่โกนหัวห่มผ้าเหลือง อาตมาก็จะบอกกับญาติโยมแม้แต่ที่วัดบ่อยๆว่าแม้แต่ตัวอาตมาเองอย่างเนี้ยก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ว่าโอ้บวชมาแล้วยังต้องฝึกอีกเยอะ โกนหัวแล้วกิเลสก็ยังมีเท่ากับตอนก่อนโกนนั่นแหละดีไม่ดีเนี่ยกิเลสบางอย่างเพิ่มขึ้นด้วยนะมีความถือเนื้อถือตัวมีความขี้เกียจเพราะฉะนั้นเราก็ต้องฝึกคราวนี้เพียงแต่ว่าที่เราเคารพพระสงฆ์ ที่เป็นพระปุถุชนเนี่ยก็เคารพในฐานะที่ว่าท่านมีความตั้งใจฝึก เพราะฉะนั้นถ้าลองไปอ่านหนังสือพุทธธรรมของหลวงพ่อสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ปอประยุตโตเนี่ย ก็มีอยู่ตอนหนึ่งที่ท่านก็เตือนใจทั้งพุทธบริษัททั้งพระทั้งโยม
ค่ะ
ว่าพระเองที่ได้รับการเคารพบูชาได้รับการเลี้ยงดู ดูแลปัจจัยสี่จาก พุทธบริษัทในฝั่งญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยก็ต้อง สำนึกในบุญคุณแล้วก็พยายามฝึกตน แต่ในการพยายามฝึกตนเนี่ยถ้ามันมีอะไรผิดพลาดบกพร่องเราก็ตักเตือนกันเราก็บอกกัน อาตมาก็อาจจะมีอะไรที่ไม่ดีญาติโยมในวัดเห็นก็ช่วยบอกช่วยเตือนเพียงแต่ว่าบอกเตือนกันด้วยไมตรีไม่ใช่ว่าต้องการที่จะทำร้ายเอากันให้ตายใช่ไหมฝั่งญาติโยมเมื่ออนุเคราะห์พระแล้วนะด้วยวัตถุปัจจัยสี่พระได้ศึกษาธรรมะเรียนรู้ฝึกตน
ค่ะ ค่ะ
จะได้ฝึกได้มากได้น้อยก็แล้วแต่ละก็มาบอกสอนญาติโยม นะอันนี้ก็จะเป็นหลักการที่พระเจ้าทรงวางไว้ให้พระกับโยมเนี่ยมีความสัมพันธ์พึ่งพิงอาศัยกัน ซึ่งกันและกัน
ค่ะ
หมายความว่าไม่ใช่ว่า
Life Radio. Life is worth caring and sharing.